สวัสดีครับนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับกันยายนพ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้อาทิตย์นี้เราจะเรียนอาทิตย์สุดท้ายนะครับผม นะครับ แล้วเราจะ นัดส่งหนังสือนะครับ วันอังคารที่ 14 นะครับพร้อมรับเงินค่าอาหารกลางวันงวดสุดท้ายนะครับผมแล้วก็เราก็จะปิดภาคเรียนแล้วนะครับผม นะครับ วันนี้นักเรียนเปิดมานะครับ หน้า 108 นะครับ108 นะครับ เขาบอกว่าข้อ 4 นะครับ โจทย์ปัญหาเขาบอกว่าโจทย์ปัญหาคือการแข่งขันนะครับเขาจะมีตัวอย่างที่ 1 ให้มานะครับ เกี่ยวกับการแข่งขันใช่ไหมครับผม การแข่งขันกีฬาสีในโรงเรียนนะครับ กีฬาสีในโรงเรียนเขาบอกว่ามีนักกีฬาหญิง220 คนนะครับ มีนักกีฬาชายมากกว่านักเรียนหญิง 55 คนนะครับ มีนักกีฬาชายทั้งหมดกี่คนนะครับ นักเรียนหญิงให้มานะครับ220 แต่นักเรียนชายยังไม่รู้จำนวนนะครับ แต่ที่รู้ว่ามากกว่านักเรียนหญิงคือ55คนใช่ไหมครับการทำลักษณะนี้เราให้เอาไปทำอะไรกันครับ เอาไปบวกกันนะครับ นักเรียน ถ้าโจทย์ถามลักษณะแบบนี้ให้ไปบวกกันนะครับ เพราะคำว่าทั้งหมดด้วยครับ มีนักเรียนชายทั้งหมดครับ เพราะเราไม่รู้จำนวนนะครับ รู้แต่จำนวนที่มากกว่า55นะครับผม เราก็ตั้ง มานะครับ บวกกันมานะครับ เดี๋ยวผู้ขอเสกกระดาษแป๊บนึงนะครับผม มา นะครับเศษกระดาษได้มาแล้วครับ เราก็ตั้งมานะครับนางอย่างตัวอย่างที่โจทย์ให้มานะครับเขาตั้งมานะครับ ก็ตั้งมา220นะครับ บวก55นะครับก็0บวก5ได้5นะครับผม แล้วก็2บวก5ได้7นะครับผม แล้วก็2ไม่มีตัวบวกตรงนี้ก็ชักลงมานะครับคำตอบคือ275นะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับ การตรวจคำตอบนะครับเขาก็จะให้มาลักษณะแบบนี้นะครับ ความสมเหตุสมผลของคำตอบนะครับคำตอบที่ได้มากกว่า220นะครับ จึงสมเหตุสมผลเพราะตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะครับ ก็คือ220บวก55แบบที่เราทำเมื่อกี้นะครับ เท่ากับคำตอบก็คือได้275ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราลองเอา275คือผลลัพธ์ที่ได้จากตรงนี้นะครับ ที่เราบวกได้เมื่อกี้นะครับ มาตั้งลบด้วย55คงที่เหมือนเก่านะครับ เหมือนการตรวจคำตอบนั่นเองนะครับ เราจะได้คำตอบก็คือ220ตรงนี้เท่ากับตัวโจทย์ที่เขาให้มานะครับ ก็คือถูกแน่นอนนะครับ ถ้าเราคิดตรงกับโจทย์ที่เขาให้มานะครับ อย่างนั้นก็คือเขาบอกว่า275จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ถูกต้องนะครับผม เพราะเราบวกลบแล้วได้คำตอบคงเหมือนกับโจทย์ที่เขาให้มานะครับ อย่างตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2นะครับหน้าต่อไปนะครับหน้า109นะครับเขาบอก ลุงแซมนะครับเพาะไอ้กล้ายางพาราได้475ต้นนะครับขายไป380ต้นนะครับ คราวนี้โจทย์ให้มานะการทำโจทย์นะข้อ1เขาบอกว่าทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะครับว่าโจทย์กำหนดอะไรนะครับเขาบอกว่าลุงแซมเพาะ กล้านะครับยางพาราได้475ต้นใช่ไหมครับใช่ อัน2เขาบอกว่าขายไป380ต้นนะครับขายไปโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าลุงแซมเหลือกล้ายางพารากี่ต้นก็คือมันหายไปใช่ไหมครับเรามีจำนวนสมมตินักเรียนมีต้นไม้เนี่ย475ต้นเหมือนลุงแซมนะครับแล้วก็ขายไปแสดงว่าหายออกใช่ไหมครับหายลงน้อยลงใช่ไหมครับ น้อยก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นลบนะครับลบอย่างนี้ครับโจทย์ก็จะให้แทนลักษณะการลบมานะครับ5ลบ0ได้5นะครับ7ลบ8ไม่ได้ก็ไปยืม4ใช่ไหม4เหลือ3อันนี้ก็เป็นได้มายืมมา1รวมกับ7ก็เป็น17นะครับ8ไว้ในใจนับถึง17ก็ได้9นิ้วนะครับใส่9ลงมา3ลบ3ได้0ครับเขาเลยไม่ใส่มาคำตอบคือ95นะครับผม95อันนี้การตรวจคำตอบก็เหมือนเก่านะครับเราก็ตั้งมาที่เขาตั้งมา475ลบ380เท่ากับคำตอบคือ95ที่เราคิดมาตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วเรา95ตั้งนะครับบวกด้วย380คงที่เหมือนเก่าคือตัวกลางที่เราไขว้ตอนนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบมา475คำนี้ครับก็คือคำตอบที่ได้ก็ถ้าตรงกับโจทย์ก็คือแสดงว่าถูกนะครับนักเรียนนะครับ ต่อไปนะครับวันนี้ นะครับงาน ที่ให้ทำสองหน้าเนี่ยครับหน้าสองหน้านะครับมีหน้าแสดงแบบเมื่อกี้นี้ครับอันนึงแล้วก็เป็นวิธีทำอันนึงนะครับผม นะครับวันนี้งานสองหน้านะครับ เขาบอกว่านะครับเดี๋ยวคุณจะทำให้ดูข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งเขาบอกว่าแนนนะครับแนนเก็บเปลือกหอยได้425อันนะครับนุกเก็บเปลือกหอยมากกว่าแนน136อันนะครับนุก เก็บเปลือกหอยได้กี่อันนะครับเรารู้จักของน้องแนนน้องแนนได้425นะครับส่วนน้องนุกเนี่ยครับยังไม่ได้เราไม่รู้จำนวนนะครับแต่ได้มากกว่าแนนแน่นอน136แสดงว่าเราต้องเอาไปทำอะไรครับนักเรียนบวกหรือลบครับ ต้องบวกนะครับเพราะคนนี้ครับมากกว่านะครับมากกว่านะครับเราก็เอาตั้งนะครับ โจทย์ปัญหาแล้วก็เขียนไปตรงนี้ครับ425นะครับบวกด้วย100อะไรครับ36นะครับผม แล้วก็เท่ากับนะครับ ทีนี้ลองบวกกันนะครับ6บวก5ได้11ใช่ไหมครับใส่1นะครับทด1นะครับ3บวก2เป็น5ทด1เป็น6นะครับ ต่อไปนะครับ4บวก1เป็น อะไรครับ5นะครับ คำตอบคือ561ครับ เราก็เขียนคำสุดท้ายตัวหนังสือนะครับ นุกเก็บเปลือกหอยได้นะครับ เราเขียนไปตรงนี้ครับ อันสุดท้ายครับ นุก เก็บ เปลือกหอย ใช่ คำว่ากี่ไม่ต้องเขียนนะครับกี่ตรงนี้ตัดออกนะครับเราจะตัวเลขมาใส่แทนได้500ถ้ามีคำว่าต่อต่อครูบอกแล้วเป็นเลขไทยนะครับ561อันครับผม อย่างนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนทำเองอีก4ข้อนะครับผมเนี่ยครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปนะครับหน้าต่อไปนะครับหน้า111นะครับ งานเราอีกวันนี้มี2หน้าเราอีกหน้าหนึ่งเขาบอกว่าโจทย์ให้มานะครับฉันมีเงินฝากธนาคาร824บาทนะครับพี่มีเงินฝากมากกว่าฉัน95บาทนะครับพี่มีเงินฝาก ในธนาคารเท่าไหร่ เท่าไหร่ การเขียนโจทย์ปัญหาก็คือว่าเราจะเขียนโจทย์แสดงวิธีทำก็คือเราจะเขียนโจทย์ตรงนี้ถึงตัวเลขนะครับคืออันที่1นะครับคือแถว1ตรงนี้ลอกไปนะครับต่อไปเราเขียนโจทย์ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือตัวเลขนี้ก็คือบรรทัดที่2นะครับเขียน โจทย์ตรงนี้นะครับต่อนะครับถึงตรงนี้ก็คือบรรทัดที่3ครับแต่บรรทัดที่3ต้องเขียน2ทีนะครับผมเรามาเริ่มกันนะครับเขียนโจทย์ตรงนี้ถึงอันนี้นะครับ ฉันมีเงินฝากธนาคารนะครับบรรทัดที่1นะครับผม ฉัน มีเงิน ฝากธนาคาร นะครับ824นะครับอันนี้ต้องตั้งเลขไกลๆหน่อยนะครับตั้งเลขไกลๆหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวตอนทำจะได้ เขียนโจทย์เดี๋ยวชัดเจนนะครับต่อไปนะครับ โจทย์บรรทัดที่2เราก็เขียนอย่างนี้นะครับต่อจากตัวเลขอันนี้นะครับ พี่มีเงินฝากมากกว่าฉัน พี่ มี เงิน ฝาก มากกว่า ฉัน อย่างนี้นะครับผม95 บาทแล้วก็ตัวเลขตั้งให้ตรงครับหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบนะครับผมพยายามตั้งให้ตรงนะครับเพื่อการบวกที่ไม่ผิดพลาดนะครับผมต่อไปบรรทัดที่3นะครับ แล้วก็อันนี้เขียนถึงนี่ใช่ไหมครับบรรทัดที่3ก็อันนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับพี่มีเงินฝากธนาคาร เราก็เขียนเท่าไหร่ไม่ต้องไปเขียนครับพี่มีเงินฝากธนาคาร พี่ มี เงิน ฝาก ธนาคาร ครับโจทย์สามารถตัดได้นะครับถ้าโจทย์มายาวๆกว่านี้เราย่อโจทย์ให้สั้นลงให้กระชับก็ได้ครับย่อโจทย์นะครับได้นะครับแต่ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะครับผม คราวนี้เรามาทำนะครับเราเมื่อกี้เราก็บอก เราถ้า ฉันมีเงินในธนาคาร824บาทพี่มีเงินมากกว่าฉัน95บาทเอามากกว่าแต่ยังไม่รู้จำนวนก็ต้องเอาอะไรครับ ไปทำอะไรบวกนะครับผมใส่เครื่องหมายบวกนะครับบวกนะครับ แล้วก็ลองทำดูครับลองบวกดู5บวก4 5บวก4เป็นอะไรครับเป็น9นะครับพยายามเอาตัวมากไว้ในใจนะครับ5บวก4เป็น9นะครับ9บวก2 9ไว้ในใจนะมาอีก2นิ้ว9แล้ว10 11ใช่ไหมครับใส่1ทด1นะครับผม ต่อไปนะครับ8ไม่มีตัวบวกบวกตัวทดเลยครับ8บวก1เป็น9นะครับบวกตัวทดเป็น9นะครับ คำตอบคือ919นะครับ บาทนะครับผม ต่อไปนะครับตัวหนังสือบรรทัดที่3ใช่ไหมครับเขียนมาอีกทีหนึ่งครับแต่ครั้นี้เราต้องเขียนตอประตอบก่อนนะครับต้องมีคำว่าตอประตอบนะครับตอประตอบนะครับเขียนเหมือนเดิมครับบรรทัดที่3เขียน2ทีนะครับที่มีเงิน ฝากธนาคาร อันนี้ตอบเลขอะไรเอ่ยนักเรียนมีคำว่าตอต่อต้องเป็นเลขอะไรครับครูบอกไปแล้วตัวเลขไทยนะครับ919นะครับผม บาทนะครับนี่ครับเสร็จครับอย่างนี้นะครับนักเรียนเดี๋ยวที่เหลือนักเรียนทำเองอีก2ข้อนะครับวันนี้ขอจบการสอนวิชาคณิตศาสตร์แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับอย่าลืมส่งงานนะครับวันที่14นะครับผม ครับผม